คุณเคยสงสัยไหมว่าแบรนด์ที่ไม่มีโลโก้ ไม่มีดารา ไม่มีโปรลดแรงๆกลับขายดีไปทั่วโลก Muji คือหนึ่งในไม่กี่แบรนด์ที่เงียบแต่ชัดจนทั้งโลกจำได้ พี่แอนนัสมนเป็น brand strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า 20 ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร สวัสดีค่ะ นี่คือ 527 Talk ไขปริศนาเรื่องแบรนด์กับครูพี่แอนนัสมนนะคะ ที่เป็นนักกลยุทธ์แบรนด์ค่ะที่ทำงานอยู่เบื้องหลังแบรนด์มานานกว่า 25 ปีแล้วค่ะ เจอทั้งสิ่งที่ work และสิ่งที่ไม่ work วันนี้จะมาถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรงค่ะ เพื่อให้คุณสร้างแบรนด์ได้อย่างมั่นใจ และนี่คือซีรีส์ Behind the Brand เบื้องหลังแบรนด์ดัง วันนี้เราจะวิเคราะห์เบื้องหลัง Muji ทำไมไม่ใช้โลโก้ก็จำได้ เรื่องลับที่ไม่มีใครบอกแต่เราจะบอกให้คุณรู้ เราจะเจาะเบื้องลึกทฤษฎีเบื้องหลังแบรนด์ระดับโลก แล้วตีความให้เข้าใจง่าย พร้อมใช้ได้จริง วันนี้ค่ะเราจะพาไปดูแบรนด์ญี่ปุ่นที่ไม่เหมือนใคร ไม่ใช้โลโก้ ไม่ทำโฆษณาแบบแบรนด์ทั่วไปค่ะ แต่กลับสร้างยอดขายระดับโลก นั่นคือ Muji ค่ะ Muji ค่ะไม่ได้ขายสินค้า แต่ขายปรัชญา Muji ไม่ได้เริ่มจากแบรนด์แฟชั่นค่ะหรือของแต่งบ้าน แต่เริ่มจากแบรนด์ข้างในค่ะคือแนวคิดของความเรียบง่าย และการกลับสู่แก่นแท้ของการใช้ชีวิต รู้จักชื่อเต็มของ Muji คืออะไรรู้ไหมคะ Muji รุชิเรียวฮุนค่ะ แปลตรงๆว่าสินค้าไม่มีแบรนด์แต่คุณภาพดีคำว่าไม่มีแบรนด์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงไม่สร้างแบรนด์นะคะ แต่หมายถึงไม่สร้างภาพเกินความจริง Muji ค่ะต้องการต่อต้านวัฒนธรรมบริโภคนิยม ลดสิ่งฟุ่มเฟือยค่ะ ไม่ใช้สีฉูดฉาด ไม่ใส่โลโก้เกินความจำเป็น เพื่อให้คนโฟกัสที่ประโยชน์ใช้สอยและความเรียบง่ายที่แท้จริง ถึงแม้จะไม่เห็นโลโก้ค่ะ แต่แบรนด์กลับยิ่งชัดกว่าเดิม ทุกอย่างของ Muji ค่ะ ถูกออกแบบให้พูดน้อย แต่กลับส่งพลังอย่างสม่ำเสมอและชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นอะไรคะแพ็กเกจเรียบๆ ฟอนต์ญี่ปุ่นหรือฟอนต์อังกฤษแบบมินิมอล โทนสีน้ำตาล สีออกดินดิน สีขาวค่ะ หรือการจัดร้านที่เว้นว่างให้คนหายใจเวลาเดิน และนี่คือสิ่งที่เรียกว่า Brand Identity แบบไร้โลโก้ เพราะแบรนด์ค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่คุณพูดว่าคือ แต่คือสิ่งที่ลูกค้าว่าคุณเป็น และ Muji ทำให้คนค่ะรู้สึกว่านี่คือแบรนด์ที่เข้าใจจังหวะชีวิตของฉัน พลังความน้อยแต่ลึก Muji คือหนึ่งในแบรนด์ที่ใช้หลักของความน้อยที่มีความหมายได้ดีที่สุดในโลกเลยค่ะ พวกเขาไม่ได้เน้นแข่งด้วยดารา หรือโปรโมชั่นแบบแบรนด์อื่นค่ะ แต่ไม่ใช่ไม่มีโปรโมชั่นอะไรเลยนะคะ Muji ก็มีโปรเหมือนกันค่ะ อ่ะ กลับมาที่เดิมกันค่ะ แต่ Muji กับแข่งด้วยอะไรรู้ไหมคะ ประสบการณ์ที่เรียบง่าย สบายและจริงใจ นักการตลาดบางคนเรียกสิ่งนี้ว่า silent branding ค่ะ คือการสร้างแบรนด์ผ่านความนิ่ง Muji ไม่เคยตะโกนค่ะ แต่สื่อสารด้วยความมั่นคงในทุกจุด และเมื่อคุณเจอแบรนด์แบบนี้ซ้ำๆ คุณจะจำได้แม้ไม่เคยเห็นโลโก้เลย
แล้วเราจะเรียนรู้อะไรจาก Muji
แล้วเราจะเรียนรู้อะไรจาก Muji เจ้าของธุรกิจหรือ SME หลายคนค่ะ มักคิดว่าแบรนด์ต้องดัง ต้องแรง ต้องแซ่บค่ะ แต่ Muji พิสูจน์ว่าแบรนด์ที่ชัดไม่จำเป็นต้องเสียงดัง ถ้าคุณรู้ว่าแบรนด์คุณคืออะไร ยืนอยู่ตรงไหน มีแนวทางแบบไหน แล้วทำซ้ำแบบไม่สั่นไหวค่ะ ลูกค้าจะค่อยๆจำคุณได้เอง เพราะแบรนด์ค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่สร้างเสร็จในวันเดียวนะคะ แต่คือสิ่งที่คุณย้ำให้เขารู้สึกเหมือนเดิมทุกครั้ง ถ้าวันนี้ค่ะ คุณยังรู้สึกว่าโลโก้ฉันสวยแล้ว แต่ลูกค้ายังจำแบรนด์ไม่ได้เลย นั่นเพราะคุณยังไม่มี Brand Identity ที่ชัดพอ ถ้าอยากเริ่มสร้างแบรนด์จากภายในจริง ๆ ค่ะ เริ่มตอนนี้วันนี้ที่ 527 Talk ด้วยเครื่องมือที่เข้าใจง่ายและใช้ได้จริง คลิกลิงก์ใต้โพสต์หรือทักแชทคำว่าสนใจเพื่อรับสิทธิพิเศษทันที
สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คืออีบุ๊ก7เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จ ทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding 101 plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ
จำไว้ค่ะ แบรนด์ไม่จำเป็นต้องดังที่สุด แต่ชัดเจนพอให้คนจำได้ก็พอแล้ว ถ้าชอบเรื่องราวแบรนด์ในแง่มุมต่างๆ เหล่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง 527 Talk ของเราค่ะ เพื่อรับเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ที่หลากหลาย และถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ หรือต้องการให้เราพูดถึงหัวข้อไหนในคลิปถัดไป ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่กำลังสร้างธุรกิจหรือแบรนด์ของตัวเองด้วย พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ